เราจะไปสอบถามจากคุณอภิวัฒน์ ทวีศิริเวทย์นักวิเคราะห์ทางเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์ Liberator จำกัดกันนะครับว่า มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อย จุดอีกครั้งหรือเปล่าสวัสดีครับคุณโคบาครับ
สวัสดีครับพี่โอ๊ตพี่จ้อครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับ
ครับอ่ะ
รอบนี้รอบนี้ขึ้นไปแตะได้ไหมครับ หนึ่งพันสามร้อย จุดทางเทคนิค
ก็มีลุ้นนะ แต่ว่าผมยังอยากรอ
อืม
confirm รอบการกลับตัวของตัว
อืมครับ
อืมครับ
ดัชนี SET Index เนี่ยด้วยการยืนระดับ
ครับ
หนึ่งสองเก้าศูนย์ ให้ได้นะครับ
อ๋อ
ถ้ายืนได้เนี่ยก็จะมีลุ้นกลับขึ้นมายืน หนึ่งพันสามร้อย อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้ายังยืน
ครับครับ
หนึ่งสองเก้าศูนย์ ไม่ได้เนี่ยโอกาสการพักตัวลงต่อยังมี ดังนั้นเนี่ย
อืม
ผมให้จุดตัดสินใจที่บริเวณ หนึ่งสองเก้าศูนย์ นะครับ เป็นระดับจุดตัดสินใจสำหรับรอบนี้ว่าเป็นตัวกำหนดเลยว่าตัวทิศทางของตัวดัชนี SET Index เนี่ยจะเป็นฝั่งขึ้นหรือฝั่งลงนะครับ ถ้ายังยืนเหนือ หนึ่งสองเก้าศูนย์ ไม่ได้เนี่ยก็ยังเสี่ยงที่จะพักตัวลงต่อนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะที่ว่า rebound ระยะสั้นหลังจากที่ panic sell ลงมาค่อนข้างรุนแรงนะครับ ก็เป็นการลักษณะการฟื้นตัวสั้นๆ เดี๋ยวรอดูครับ รอบที่ผ่านมาเนี่ยการที่ตอนถ้านักลงทุนจำได้วันที่ panic sell วันที่ห้าเนี่ย มันเป็นลักษณะการทำ
ครับ
low ใหม่ของรอบนะครับ คือเป็น lower low นะครับ แล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นมาบ้างเล็กน้อย ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเอ่อต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะสำหรับตัวดัชนี SET Index ผมมองว่า เอ่อรอบหลักเนี่ยยังคงเป็นลักษณะ sideway down ดังนั้นเนี่ยถ้าเด้งกลับจริงเนี่ยก็อาจจะเด้งแบบเต็มที่แถวบริเวณเอ่อพันสามสิบ พันสามยี่สิบนะครับไม่ไม่ไม่น่าเกินนี้นะครับสำหรับตัวดัชนี SET Index นะครับก็ยังต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ
อืมครับคืออ่าคือกลยุทธ์คือให้เล่นระมัดระวังนะครับผมแล้วก็มองแล้วว่า SET จะมีการ rebound ระยะสั้นใช่ไหมครับผมงั้นหุ้นที่อ่าโค้ชบาสแนะนำนะครับผมมีตัวไหนบ้างครับ
ก็ผมแนะนำตัว SAPPE ครับ ตัว SAPPE เนี่ยราคาดีดตัวกลับขึ้นมานะครับ ยืนฐานแนวรับ แปดสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ก็ต้องบอกว่าฐานตรงนี้เนี่ยเป็น double bottom นะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเกิดการฟื้นตัวกลับในรอบสั้นขึ้นมานะครับ ยืนระดับ เก้าสิบสอง บาทได้นะครับ ก็มีลุ้นที่จะได้เห็นการ Technical Rebound กลับขึ้นไปทดสอบแนวต้าน เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับ SAPPE ในภาพหลักถือว่าใช้ได้นะครับ คือย่อลงมานะครับ ก็ตัว SAPPE เนี่ยถ้าไปดูในภาพรวมนะครับ ก็ยังไม่หลุดเส้น สองร้อย วันด้วย ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าราคายังยืนระดับนี้ได้เนี่ยผมก็มองว่ามีลุ้นการตี high ใหม่นะครับสำหรับตัว SAPPE นะครับ
อืมครับ
ครับ
ครับนอกจาก
มีนักลงทุนถาม เรื่องของ บี ที เอส นะครับหาจุดถัวเฉลี่ยให้หน่อยครับทุน สี่บาทเก้าสตางค์
สี่บาทเก้าสตางค์เอ่อถ้าถัวเฉลี่ยจริงๆเนี่ยจริงๆแถว
ใช่ครับ
โซนแถวเนี้ยก็เป็นโซนที่ดีครับคือ บี ที เอส เนี่ยเอ่อแนวโน้มเนี่ยต้องบอกว่าเป็น sideway down นะเป็น sideway down นะครับนักลงทุนเวลาเล่นเนี่ย
ครับ
พอ บี ที เอส เด้งสั้นต้องรีบออกแล้วนะครับอย่าอย่าไปถือนานนะครับเพราะว่าตัว บี ที เอส เนี่ยมันเด้งแล้วลงต่อเด้งแล้วลงต่อทำอย่างนี้มา สามสี่ รอบแล้วนะครับอันนี้เป็นการขาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับก็แนวถัวเฉลี่ยของตัว บี ที เอส เนี่ยเอ่อก็ ถ้าสั้นๆจะอยู่ที่แถวบริเวณแถวนี้แต่ถ้ารอบหลักเนี่ยจะอยู่ที่ สามจุดห้าศูนย์ นะครับก็เอ่อ หัวแล้วเล่นเด้งเด้งมาแถวสี่บาทอะไรเงี้ยต้องออกแล้วนะครับสำหรับตัว บี ที เอส นะครับ
อืมครับ
ครับ อืม
ครับมีอ่านักทุนถามเข้ามาครับจากลุงเนียบนะครับผมถามอ่า เอ วี ครับเคาะขวาได้ไหมครับ
โหแต่ เอ วี ถ้าถ้าเคาะขวานี่ ผมแนะนำว่ารอมันย่อแถว สองจุดหนึ่งสี่ นะครับคือวันนี้มันเด้งกลับมาแล้วถ้าถ้าจะเคาะขวาต้องเคาะตอนมันตอนมันพักตัวลงมาใกล้จุด break out เดิมคือ สองจุดหนึ่งสี่ ครับถ้าถ้าเมื่อวานเนี่ยผมบอกว่าเคาะได้แต่วันนี้ไม่เอาครับวันนี้เป็นลักษณะตั้งซื้อมากกว่านะครับ เอ วี ก็ส่วนทิศทางกลับขึ้นมานะครับก็ได้เป็นลักษณะ technical rebound กลับขึ้นมานะครับหลังที่เกิดการ pull back นะครับก็ขึ้นมายืน สองจุดสองศูนย์ ได้นะครับตอนนี้ก็มีการที่ได้เห็นการทดสอบแนวต้าน
อืม
สองจุดสามศูนย์ ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัว เอ วี ก็ทิศทางในระยะสั้นกลับมาดูดีแท่งเทียนเป็นรูปแบบ Morning Star นะครับถือว่าเป็น
อืมครับ
ทิศทางเชิงบวกในทางเทคนิคดังนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เห็นการขึ้น test high เดิมที่ สองจุดสามศูนย์ และลุ้นทำ high ใหม่แต่ว่าไม่ค่อยกว่านะตัวนี้ตั้งซื้อดีกว่านะครับ
อืมครับ
ครับ
ครับมีนะคุณถามเข้ามาตัว Advance ครับขอแนวรับแนวต้านหน่อยครับโค้ชบาสครับ
Advance เนี่ยมันจะมีแนวต้านสำคัญเอามากๆเลยเนี่ยคือแถวเนี้ยครับคือเอ่อแถวบริเวณสองร้อยห้าสิบ ผมว่าโอกาสผ่านเนี่ยในการขึ้นรอบเนี่ยยังน้อยอยู่นะเพราะว่าเอ่อราคาเนี่ยขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เอ่อเป็นลักษณะที่ว่าค่อยๆทยอยปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก็แนวต้านรอบนี้สองร้อยห้าสิบครับมีโอกาสติดเป็นเป็นจังหวะขายทำไร Advance ต้องรอย่อครับย่อถึงหน้าซื้อนะครับแนวรับในการย่อตัวอยู่ที่สองร้อยสามสิบนะครับก็เอ่อถ้าย่อมาสองร้อยสามสิบเนี่ยซื้อได้ครับผม
ครับครับแล้วก็มีหุ้น
อืมครับ
ไอ แอล เอ็ม ครับหรือ Index Living Mall ครับขอแนวแนวรับครับ
ไอ แอล เอ็ม เนี่ยต้องบอกว่าเทรนด์ไม่ค่อยดีเลยนะไม่ค่อยดีดังนั้นเนี่ยนักทุน
อื มครับ
ผมมองว่า เลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนจะดีกว่านะครับ เพราะว่าแนวโน้มยังแย่อยู่นะครับ ยังเป็นเทรนด์ของการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่อง ถามแนวรับถัดไปเท่าไหร่ก็อยู่ที่แถวบริเวณ สิบห้าจุดสอง นะครับ ยังมีระยะในทางในการปรับตัวลงได้ต่อนะครับ ทิศทางช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับ มีโอกาสที่จะได้เห็นการพักตัวลงต่อ มีโอกาสทำโลใหม่ของรอบนะครับ ก็อย่าพึ่งครับ ใจเย็นๆครับสำหรับตัวนี้
ครับ
ครับ
ครับ ตัวถัดไปครับ บี ซี เอส ครับ ลงเยอะอย่างนี้ครับผมมองแล้วเทคนิคเป็นยังไงครับ
อืม
เอ่อหลุดแนวรับสำคัญครับเทคนิคหลุดแนวรับสำคัญตัว
ครับ
บี ซี เอช เนี่ย เอ่อแนวรับสำคัญที่มัน เอ่อตอนแรกวางไว้คือแถวโซน สิบเจ็ด บาท สิบหกจุดเจ็ด สิบเจ็ด บาทตรงเนี้ยเป็นแนวรับสำคัญ แล้วก็ล่าสุดมันหลุดมาแล้ว นะครับ ดังนั้นเนี่ยทำให้ดาวไซด์ของมันเนี่ยกลับมาเปิดกว้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เอ่อภาพระยะสั้นต้องบอกว่าไม่ดีไม่ดีเลยนะครับก็จะมีโอกาสในการพักตัวลงต่อสู่แนวรับถัดไปแถว
อืมครับ
สิบสี่ บาท แล้วก็อีกทีที่ สิบจุดห้า นะครับ คือตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังไปก่อนครับ ยังยังไม่แนะนำครับตัวนี้
ครับ ครับ
ครับแล้วก็มีตัวของแนวรับแนวต้านหุ้นแอดวานครับแหมกำลังร้อนแรงเลยครับ
อ๋อ แอดวานซ์เมื่อกี้ไปแล้วครับ
ออกไปแล้วนะครับผมแอดวานไปแล้วนะครับเป็นมาสเตอร์ครับมาสเตอร์ครับของมาสเตอร์ครับ
ครับอ่าตัวถัดไปคือมาสเตอร์อ่ามาสเตอร์นะครับ
อ่ามาสเตอร์ก็มาสเตอร์นี่ลงลงมาพอสมควรแล้วนะครับ ใกล้ทดสอบแนวรับสุดท้ายแนวรับสุดท้ายที่แถวบริเวณ สามสิบเจ็ด บาทนะครับ สามสิบเจ็ด บาทรอบนี้ใครอยากเล่น มองว่าเป็นจังหวะในการเก็งกำไรที่ดีนะสำหรับตัวมาสเตอร์แถวนี้ผมมองว่าเล่นรอบได้ นะครับ คือลงมา มากจนเกินไปแล้ว คือลงมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ volume วันนี้ต้องบอกว่าหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ย ตัวมาสเตอร์เนี่ยมันเข้าสู่ภาวะเอ่อ oversold แล้วนะครับสำหรับอาร์เอส
อืมครับ
ไอ เนี่ยลงแตะระดับแถว สิบเจ็ด เอ่อตรงนี้เนี่ยก็มองว่า เอ่อแถว สามสิบเจ็ด ครับแนวรับสุดท้ายหลุดไม่ได้นะ หลุดต้องชะลอการลงทุน แต่ว่าถ้ายังยืนได้ ผมว่ามีลุ้นการเด้งกลับนะครับ
ครับ ตัวถัดไปครับ บี เอ ครับผม เทคนิคเป็นยังไงครับ
บี เอ เล่นเด้งครับ เล่นเด้งสั้นครับ ก็เทคนิคเป็น คือในทางเทคนิคเนี่ยต้องต้องบอกว่าตัว บี เอ เนี่ยแนวโน้มในภาพหลักเนี่ย เป็นขาขึ้นนะ แต่แค่ สั้นถึงกลาง มันอยู่ในรอบการพักตัวปรับฐานนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เอ่อมีโอกาสที่จะได้เห็นการเด้งกลับในรอบสั้นหลังที่ลงมาค่อนข้างแรง รอดูรอบการเด้งในครั้งนี้นะครับ ถ้าปิดแกป ยี่สิบ บาทได้ มันจะเป็นสัญญาณการปรับตัวขึ้นต่อ แต่ว่าถ้าปิดแกป ยี่สิบ บาทไม่ได้ โอกาสการพักตัวลงต่อยังมี ดังนั้นเนี่ยผมให้แนวตัดสินใจคือแกปที่บริเวณ ยี่สิบ บาทนั่นเองนะครับ
อืมครับ
ครับ ครับ
ครับ ตัวถัดไปครับตัว เอส ที เอ ครับผม มีโอกาสที่จะเด้งต่อไหมครับ
ผมว่าแค่เด้งสั้นๆเท่านั้นครับ คือคือแนวโน้มในภาพหลักมันยังเป็นเอ่อการพักตัวอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เอ่อถ้าจะเล่นก็เล่นเด้งเด้งสั้นแล้วก็ออกครับ แนวต้านรอบนี้อยู่ที่ สิบเก้า บาท แนวรับนะครับ สองแนวรับสำหรับตัว เอส ที เอ เนี่ยเอ่อที่ที่รับเล่นรอบได้คือ สิบเจ็ดจุดเจ็ด กับ สิบหกจุดสาม นะครับ ก็เอาสองแนวนี้เป็นจุดในการแบบเล่นเด้งแล้วกันนะครับ
ครับผมตัวถัดไปครับตัว เจ Mart ครับผมแนวรับอยู่ที่อะไรครับ
โอ้เจมาร์ทนี่ต้องบอกว่ามันเป็นการทำโลใหม่ของรอบนะครับ คือหลุด สิบ บาทลงมาแล้วทำให้เอ่อมันมันมันเป็นการหลุดแนวรับสำคัญสำคัญนะครับ เจมาร์ทเนี่ยถ้าถ้าถ้าเอาเอาเอาแนวแน่นๆอีกรอบนึงเนี่ยโหนู่นเลยครับ ห้าบาทอะนะครับ
อืม
อืมครับโห
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเทรนด์ยังไม่ดีนะ ผมว่าตัวเจมาร์ทก็ยังยังต้องเล่นด้วยความระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับ คือล่าสุดทำโลใหม่อีกแล้วเนี่ยก็ไม่ดีครับ รอดูรอบการสร้างฐานไปก่อนครับผม
ครับ
ครับครับ
เมื่อกี้ เจ Mart แล้วขอ เจ เอ็มที
<coughs>
ครับผมแนวรับเท่าไหร่เหมือนกันครับ
สำคัญเลยครับ เจ เอ็ม ที สำคัญเลย หลุดไม่ได้นะครับ หลุดก็เลิกเล่น
อืมครับ
สิบบาทครับ สิบ บาทเนี่ย ที่บอกว่ามันเป็นแนวสำคัญเพราะว่าเคยเป็นแนวโลเดิมของเมื่อปี สองพันสิบแปด
อ๋อครับ
เป็นแนวไฮเดิมเมื่อปี สองพันสิบห้า และ สองพันสิบสาม นะครับ ตรงนี้เนี่ย เจ เอ็ม ที คือแบบโอกาสการฟื้นตัวกลับที่ตรงนี้เนี่ยมีค่อนข้างสูงมาก ดังนั้นเนี่ยห้ามหลุด สิบ บาทละกันสำหรับตัว เจ เอ็ม ที นะครับ
อืม
ครับอืม
ครับ ครับมีนักทุนถามเข้ามาตัวปตท จี ซี ครับรับได้หรือยังครับ
ยังครับ ยังครับ ตัวนี้รอ รอแป๊บหนึ่งครับ สำหรับตัว จี ซี ยังกดได้ลงต่อได้อีกนะครับ คือยังมีโอกาสพักตัวลงต่อแนวรับถัดไปอยู่ที่ ยี่สิบสอง บาท ยังเป็นการหาจุดบอททอมอยู่ครับ ผมยังไม่แนะนำให้รับนะครับ
อืมครับ
เพราะว่าราคาเนี่ยมันลงมาอยู่ในเทรนด์ของขาลง แล้วก็แรงขายยังมีนะครับ ก็ทำโลใหม่อย่างต่อเนื่อง ยังรอสัญญาณการกลับตัวนะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัว ดังนั้นเนี่ยก็ปล่อยให้มันลงไปก่อนนะครับ สำหรับตัว จี ซี รอให้สร้างฐานให้เสร็จก่อน แล้วค่อยไปรับนะครับ
ครับ
ครับครับมีถามเข้ามาตัว บี ดับเบิลยู จี ครับผมสัญญาเทคนิคเป็นยังไงครับ
ตัวนี้ sideway down ครับ ตัวนี้ sideway down นะครับ ก็เอ่อกรอบแนวต้านด้านบน สี่สิบสี่ สตางค์ถึง สี่สิบสี่ สี่สิบเจ็ด สตางค์ กรอบแนวรับด้านล่าง สามสิบเก้า สตางค์ถึง สามสิบห้า สตางค์นะครับ ก็ sideway down ครับ ตัวนี้ก็แนวโน้มก็เฉยเฉยเฉยๆนะครับ ถ้าจะเล่นก็ trading ครับ ย่อแรงๆซื้อเด้งกลับขึ้นมาก็เป็นจังหวะขายนะครับ
ครับครับแล้วก็มีถามเกี่ยวกับตัวของบำรุงราษฎร์
ครับครับ
บี เอส นะครับแล้วก็ตัวของ บี ดี เอ็ม เอส ราคาจะไปต่อได้หรือเปล่าครับ
บำรุงราษฎร์เนี่ยมาดีเลยนะ
อืม
มาดีเลยนะ คือแบบทะลุยี่สิบ
<coughs>
สองร้อยห้าสิบเอ็ดขึ้นมาได้นะครับ มาชนแนวต้านไฮเดิมแถว สองร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็ ก็ใช้ได้นะตัวบำรุงราษฎร์แต่ว่ามันขึ้นมาแรงๆอย่างเงี้ยผมก็ไม่แนะนำให้ไล่แล้วล่ะราคาเนี่ยดีดตัวขึ้นมาแตะแนวต้านไฮเดิมก็มองว่าเป็นจังหวะขายทำไรเล่นรอบครับ
อืมครับ
ขายทำไรเล่นรอบออกมา รอจังหวะย่อตัวใหม่ค่อยเข้าซื้อนะครับ แถวหนึ่งร้อยจุด breakout เดิมของมันแถวหนึ่งร้อย สองร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ส่วน บี ดี เอส ให้เล่นอย่างนี้ครับ บี ดี เอส ให้เล่นในกรอบ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด บาท เล่นกรอบนี้ไปเลยครับ ตัวนี้เนี่ยเล่นได้หลายรอบแล้ว บี ดี เอส ลงมาแบบแตะกรอบด้านล่างตรงนี้สี่รอบขึ้นมาแตะกรอบด้านบนตรงนี้สี่รอบ ยังไม่ไปไหน ดังนั้นเนี่ยเล่นกรอบนี้ไปก่อนครับ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ
อืมครับครับมีถามเข้ามาตัว
ครับ
เค ซี อี ครับลงมาขนาดนี้รับได้ตรงไหนครับ
เค ซี อี เนี่ยก็แถวโซนแนวรับ สี่สิบ บาทครับ ถ้าอยากจะเล่นผมมองว่าก็เป็นจุดในการเข้าเล่นรอบเหมือนกันนะครับสำหรับตัว
อืมครับ
เค ซี อี แถวโซน สี่สิบ บาทตรงนี้ ก็มีลุ้นการเด้งสั้นครับ หลังที่ลงมาค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าถ้าหลุด สี่สิบ บาทเมื่อไหร่ต้องหยุดเล่นนะ เพราะว่ามันจะเป็นการลงต่อ ขาแถวก็จะมีแนวรับถัดไปแถวบริเวณ สามสิบเจ็ด บาทนะครับ อย่าหลุด สี่สิบ บาทแล้วกันนะครับสำหรับตัว เค ซี อี นะครับ
อืมครับครับมีถามเข้ามา
ครับ
บี ที เอส ครับราคานี้น่าเข้าไหมครับ
ยังครับ ยังครับ แต่ว่าถ้าจะเล่นเด้งพอได้ แนวโน้มเป็น sideway down นะครับ
อืมครับ
ก็เอ่อรอรอแรงซื้อกลับเข้ามาดีกว่า รอแบบมีแท่งเขียวๆกลับเข้ามาอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยค่อยซื้อ แต่ว่าตอนนี้มันมันยังหักหัวลงอยู่นะครับ
ครับครับครับมีถามเข้ามาตัว
ครับ
เอ็กซ์ โอ นะครับผมว่า อ่าขึ้นต่อได้ไหมครับ
ผมว่าลงนะ ผมว่าลงนะ เอ็ก โอ เนี่ยนะครับ หลังจากที่ติดแนวต้านแถว ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าจุดสองห้า นะครับ ตรงนี้ แล้วก็วันนี้ก็มีแรงขายลงมานะครับ แท่งเทียนเป็น Shooting Star ด้วยนะครับ ในรอบในรอบสั้น มีโอกาสลงแตะโลเดิมที่ ยี่สิบสาม บาทนะครับ แล้วอีกทีที่ ยี่สิบสอง ยังยังให้น้ำหนักฝั่งลงมากกว่านะครับ
ครับผมครับ
อืมครับ
แล้วก็มีถามเรื่องของ เค ซี จี แนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างครับ
เค ซี จี เนี่ยแนวโน้มต้องบอกว่าพักตัวนะครับพักตัวลงตั้งฐานแถว
อืม
เก้า บาท ตอนนี้ก็ยังเป็นลักษณะการทำฐานอยู่นะครับ เห็นแรงขายลงมาในรอบสั้น ดังนั้นเนี่ยก็โอกาสการลงต่อเนี่ยยังต้องบอกว่ายังมีอยู่นะครับ รอบนี้ใครจะเก็งใครเก็งกำไรก็แนว เก้า บาทเป็นจุดตัดสินใจครับ แนว เก้า บาทให้เป็นจุดตัดสินใจ ก็ถ้าเด้งระยะสั้นนะครับ ก็ มีลุ้นการฟื้นตัวกลับทดสอบแนวต้าน เก้าจุดห้าห้า ถึง สิบ บาทนะครับ
อืมครับ
พอที่จะเล่นเด้งได้นะ stop loss คือหลุด เก้า บาทครับผม
อืมครับ ครับมีถามเข้ามา บี อี แปด ครับจะกลับตัวได้หรือยังครับ
ยังครับยังครับตัว บี อี แปด ต้องบอกว่าโอ้ บี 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 อี แปด นี่เขาเรียกว่าเป็น all time low เลยนะ
อืมครับ
ทำ low ใหม่ของรอบในในประวัติของมันนะครับ ลงมาเรื่อยๆเลย แล้วก็อีกหนำซ้ำเนี่ยยังเปิด gap ทิ้งไว้ที่ สิบห้า สิบสามจุดห้า ถึง สิบสามจุดแปด เป็นเป็น runaway gap ฝั่งลง อย่างนี้ไม่ค่อยดีนะ ดังนั้นเนี่ยตัว
ครับ
บี อี แปด ก็ยังมองลงต่อครับ ยังยังไม่เจอ bottom ยังหา bottom ใหม่อยู่นะครับ
อืมครับ
ครับแล้วก็มี ซี อาร์ ซี ครับ Central Retail
ซี อาร์ ซี ก็ไม่ดีครับ ซี อาร์ ซีนี่ลงมา
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วันติดแล้ว
ครับ
โอ้
ก็ถามว่า downside ในรอบสั้นจำกัดไหมก็จำกัด แต่ว่าถ้าให้ประเมินเนี่ยเอ่ออาจจะมีการเด้งกลับ แต่ว่าถ้ายังมองว่ายังก็ก็มองว่าเป็นการเด้งเพื่อพักตัวลงต่อ
อืม
ทิศทางยังไม่ค่อยดีครับ
อืมครับ
ทิศทางยังยังอ่อนแออยู่
ครับ
ก็แนวรับถัดไป ยี่สิบห้า บาทนะครับ ถึง ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ก็มองว่ารอบนี้ยังยังไม่น่าสนใจครับผม
โอกาสหลุด
อืม
ยี่สิบห้า บาท
ต้องบอกว่า
สูงไหม
ถ้าให้ระยะเวลาเนี่ย ถ้าระยะยาวเนี่ยมี
อืม
อืม
นะครับมีอยู่นะครับ
ครับ
ครับ
ครับครับมีถามเข้ามาตัว เอ เอ ไอ แล้วก็ ไอ ที ซี ครับแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เอ ไอ นี่ติดแถวเรนหกบาทนะครับ หกบาทยี่สิบนะครับ แล้วก็มีโอกาสลงปิดแกป ห้าจุดห้าห้า ก็ใครที่เล่นสั้นก็จับจังหวะเอ่อ take profit ออกมาก่อนได้นะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสย่อปิดแกปนะครับสำหรับตัว เอ ไอ อีกตัวหนึ่งอะไรนะครับ
อ่า ไอ ที ซี ครับ
อ๋อ ไอ ที ซี ไอ ที ซี ก็เช่นเดียวกันนะครับ คือดีดดีดกลับขึ้นมาแล้วก็มีแรงเทขายลงมาในรอบสั้น ไอ ที ซี เนี่ยอยากให้รอแนวรับด้านล่างนะครับ ยี่สิบจุดหก ตรงนั้นเนี่ยเป็นจังหวะในการเข้ารับที่ดีนะครับ
อืมครับ
ครับ อืม
ครับมีถามเข้ามาตัวอ่า วี จี ไอ ครับผมสัญญาเทคนิคเป็นยังไงครับ
ใจรออย่างเดียวเลยผ่านแนวต้านสำคัญตรงนี้ให้ได้นะครับ แปด หนึ่งจุดแปดสี่ ครับ
อืมครับ
ผ่านให้ได้ ผ่านได้ อัพไซด์เปิดกับตัวรอบหลัก แต่ถ้ายังไม่ผ่านมองเป็นไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับ
ครับผมมีถามเข้ามาตัวอ่า อี เค เอส ครับผมเอกชัยครับผมสัญญาเทคนิคเป็นยังไงครับ
ก็ไม่ค่อยดีครับช่วงนี้นะครับ เอกชัย Medical นะครับ ก็ต้องบอกว่ายังเป็นลักษณะการพักตัว โอกาสในการปรับตัวลงยังมีนะ มีการลงไปแตะ หกจุดสองหก บาทนะครับ ทิศทางก็ยังเป็นพักตัวครับ ยังอืมไม่แนะนำ ยังไม่แนะนำนะครับตอนนี้ก็ยังพักฐานอยู่นะครับ
อืมครับ ครับขออ่าเทคนิคของ InTouch ด้วยครับ
อินทัชรอย่อครับ อินทัช แอดวานซ์กราฟเนี่ยลักษณะคล้ายกันเลยนะครับ คืออยู่เคลื่อนไหวในโซนด้านบนแข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับ แต่ว่ามันขึ้นมามากเกินไป ดังนั้นเนี่ยก็รอจังหวะย่อตัวเพื่อเข้ารับนะครับ อินทัชเนี่ยก็แนวรับในการตั้งซื้อแถวบริเวณ แปดสิบ บาท แปดสิบ บาทซื้อได้ครับผม
อืมครับ ครับงั้นขออีกตัวครับ ตัวเถ้าแก่น้อยครับ ที เค เอ็น ครับ
เถ้าแก่น้อยเนี่ยอันนี้อันนี้พอได้ อันนี้ลงมาแตะแนวรับสุดท้ายยืนได้ แปดจุดเก้า นะครับ ก็มีลุ้นกลับตัวรอบใหญ่นะครับ มีโอกาสที่จะได้เห็นการกลับไปแตะ เก้าจุดหก ถึง สิบ บาทนะครับ ก็ถ้าไม่หลุด เก้า บาท ก็ทิศทางยังดูดีนะครับ แต่ว่าถ้าหลุด เก้า บาทเมื่อไหร่เลิกเล่นเลยครับสำหรับตัวที
อืม
เค เอ็น
ครับ
นะครับ
ครับ มีถามเข้ามาตัว คิว ที ซี จี ครับ จะลงไปถึงไหนครับผม ถ้าดูสัญญาณเทคนิคแล้ว
โอ้ ตัวนี้ก็ไม่ดีนะ ตัวนี้ก็ไม่ดีนะ
ครับ
นะครับ คือถ้าสัญญาณทางเทคนิคมีโอกาสลงแตะโลเดิม สี่สิบแปด สตางค์ และเสี่ยงที่จะทำโลใหม่ด้วยนะครับ ก็ทิศทางไม่ค่อยดีเลย ไม่ค่อยดีเลยนะครับ
อืม ครับ
ครับก็มี
ครับ
ที เค เอ็น ครับ ที เค เอ็น กับบางจากครับอีกสองตัว
ตัวบางจากเนี่ยเอ่อ
บางจากนะฮะ
ราคาเนี่ยขึ้นติดแนวต้าน สามสิบห้า บาทนะครับ ก็เป็นลักษณะการย่อตัวระยะสั้นลงมานะครับ ก็ปิดโลของรอบนะครับ สามสิบสามจุดสองห้า นะครับ อย่างนี้เนี่ยจบรอบการขึ้นแล้วนะ จบรอบการขึ้นมีโอกาสพักตัวลงนะครับ
อืมครับ
มีโอกาสลงไปแตะแนวรับด้านล่างคือแถว สามสิบเอ็ด บาท แล้วก็สำคัญสำคัญสำหรับตัวบางจากจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่แนว สามสิบ ดังนั้นเนี่ยใครอยากเก็งกำไรอีกครั้งหนึ่ง ผมอยากให้ไปรอแนวรับด้านล่างคือ สามสิบ บาทนะครับ
ครับ
อืมครับได้ครับ
ครับผมครับ ครับขอบคุณมากนะครับโค้ชบาสครับ
ได้ครับ สวัสดีคร
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ับ
ครับ
ครับ